ไกล
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Mister Boat นะครับ วันนี้เราจะมาอัดคลิปในเกม Roblox map ลังตายครับ เราเช่นเคยนะครับ ผมได้พาเพื่อนน้องเป็ดมาด้วย ใช่ไหมน้องเป็ดทักทายคนดูหน่อย
โล
<laughs> แล้วก็วันนี้มีแขกพิเศษอยู่คนครับ คือน้องกระต่ายทักทายคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับได้ปะ
ได้แน่นอนได้แน่นอน
ผู้ชายทุกคนเป็นผู้ชาย
โอ้โห โอเค คลิปนี้จะฮาหรือจะเกรียนขนาดไหน แต่เราจะไปเร็วหน่อยนะครับ คลิปนี้เราต้องทำเวลา ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลย จะเริ่มกันหรือยัง น้องกระต่ายกับน้องเป็ด
Let's go
อือฮึ
ไป เริ่ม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 ปะปะปะวันนี้เราต้องทำเวลานะ แบบ
ของใครเนี่ยโอ๊ย
บอกเลยห้าห้านาทีอะเกมจบบอกเลยห้านาทีอะ
ใส่ ของใครเนี่ยของใครเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ อันดับแรกแล้ว โอ้โห ต้องเอาป้ายพวกนี้ไปติดก่อน เห็นใน TikTok มา เป็นสูตรการเอาตัวรอดขั้นเทพ ออกเดินทางกันทุกคน พร้อมกันยังท่านผู้ชม
ไปเลย
โอ้น้ำมันเต็มถังเลย
รอ
เห็นอะไรข้างหน้าก็บอกด้วยล่ะ
แมนออกด้วยล่ะอือฮึ
วันนี้ โอ้โห อยากขุด แต่ขุดไม่ได้ ต้องทำเวลาครับ คลิปนี้ จะแวะไหม
เอาไว้ได้หมด
โอเค ไม่แวะ
แวะก็ได้อะ
อื้อเบรกเบรกก่อน
เอาตก
เบรกก่อน เบรกก่อน โอ้โทษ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 
ตกราง
ขอโทษทีน้องกระต่าย
โอ้โบ๊ทโบ๊ทนี่เคลียร์พื้นที่เลยนี่นี่รู้โบ๊ททำ
เฮ้ย อย่า อย่า
อย่าอย่า
แย่แล้ว แย่แล้ว อุ้ย แย่แล้ว
โอ้เช่
โอ้เอ้ย
เอ้ย
โอ้เชด
เอ้ย พี่
แบ็คเลยโอเคลื่นเลยโอ้
อืม
no โอ้ no
เอ้าน้องกระต่าย
เอาไป
น้องกระต่ายเข้าไปเร็ว
ไหนโอ้โอเค
อุ๊ย แย่ละ
อ่ะฮะ
ขุดขุดเข้ากัน
โอ้เช
ยิงยาวไปที่หมู่บ้านเลยไหม
เขาที่บอกว่าก็ได้นะ
โอเคได้ let's go
จะขึ้นจะขึ้น
ไม่ขึ้น เอาเอา
เอาเอา
เอาโอ้อะไรอ่ะ
เอาเอา
เอา
อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ดีๆก็หลุด
ที่ดีเรื่องนี้
เฮ้ย
นำ
มาเร็ว มาเร็ว
มาแล้วมาเร็ว
น้อง น้องเป็ดมาเร็ว
มาแล้
เดียวอยู่
วมันมาแล้ว
มาเร็ว
มาแล้ว
มาเร็ว
โอเคไปต่อ
ชีวิต
จะสือว่าเกมปิงปิงไหมน้องเป็ด
โอ้ย ไปทางออกเลย
อย่า
ไปนี่เลย รอในรถอ่ะ
จอดนี่เลยเหรอ
โซซิกมาก
เออ เช้าพอดี
ได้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 
ไปเลยไปเลย
ไปอื้อ
ไปด้วยกันสิช่วยกันช่วยกันโอ้โหเศร้า
มันที่
อุ้ยของดีของดี ต้องเก็บต้องเก็บ อุ้ยเจอของใหญ่
ของใหญ่
ของใหญ่ อืม ตายตาย โอ้ย ฆ่ามันฆ่ามันโอเคสวย
อ๋ออ๋อ
ดีดี สู้มาเลยสู้มาช่วยอยู่ช่วยอยู่
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เนี่ย
ทำไมน้องเป็ดถึงไม่มาช่วยกันเลยมามามา
เกือบตาย โอ้โห
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยครับน้องกระต่ายน้องกระต่ายเข้ามาในบ้านทำไม
โอ้ยเลยเลยนะ
โอ้ อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วนะน้องกระต่าย จุดได้เปล่าวะ
เอาซอมบี้ไปเผา
โอเคน้องกระต่ายไปเถอะ
เฮ้ยเออเออ
เผามัน
อืมแม็กเต็ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บเก็บของลับของลับอุ้ยเกือบละ
มีระเบิดไหม
ไม่มีไม่มี
โอเค
ขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยต้องมีดิมันต้องมีไอ้
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีแหละ
ใจเย็นดิน้องเป็ดโอ้ค่อยๆคุยกัน
อ๋อ น้ำมันเต็มเลย
ใช่น้ำมันเต็ม
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยทำอะไรอ่ะเอ้ยทำอะไรทำอะไรอ่ะ ไม่ได้อะไม่ได้สิ่งไม่ดี
เลย
ได้
ช่องนี้เด็กดูเยอะเด็กดูเยอะไม่ได้ครับไม่ได้นะ
อ่ะ
ทำนี้ไม่ได้โอ้
อ๋ออ๋อ โอเคโอเค
หึ อะไรอะไร
วางวาง เฮ้ย
เอาวางวางวาง โอเคพร้อมไปยัง
ไหน มืดมืดแล้วมืด
พร้อม
โอ้ไปไปโอ
เดี๋ยว
โอ้ย
้ยไปละไปละไปละเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
กันนะ โอเค
กีบมีบอม
<laughs> ใช้ไปหมดแล้วเอ้ยด้านหน้าฐานแล้วถึงฐานหลักแล้วโอเค เอ้ยอย่าอย่าแย่งเหล็กอะนะพอพอแบ่งแบ่งพอพอกันเนอะ
เรายังไม่ได้เก็บสักอัน
ก็แบบแบ่งแบ่งกันนะเออไปขายเออ
โอเค
โอเคถึงแล้วถึงแล้วปาปาปาแยกย้ายแยกย้ายขนของลง
อ่ะ
โหรวยแน่นอนเลยวันนี้ นายพรานเก่งมาก
เอาของเป็นแลกเป็นเงินได้นะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับอ่านี่นี่นี่ เยี่ยม ไปพอพอพอเดี๋ยวไม่มีตังค์ใช้ โอ้โหห้าสิบอันนี้ก็แบบ
นี่มานี่
ยี่สิบห้า อันนี้ก็ห้าสิบ โอ้โหเอ้ยน้องน้องเป็ดมาน้องเป็ดมาส่งโอ้โหสงสารเด็กตาดำๆไม่มีไม่มีของมาขายแล้วสงสารเด็กตาดำๆมานี่มานี่มานี่
ไหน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 
เดี๋ยวทำบุญทำทานให้อีกสักหนึ่งก้อนเลยอ่ะเออ
ซื้อให้หน่อยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย เนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ได้ได้ได้แป๊บนึงขอเก็บของกัน ชึบ โอ้ยโอ้แจ่มแล้วทีนี้มีปืนใช้ละ
ปืนใครเนี่ยโอ้ปืนใครเนี่ย
เออ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
ยี่สิบห้าบาทเอง
ค่อยๆค่อยๆ อ่าเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้เออ
ซื้อเลย
โอเค พร้อมมาแล้วใช่ไหม
Yes.
ไม่ไม่เอามาขายอ่ะ
โอเคได้ ไปกันต่อ
Um.
ทีนี้ทุกคนก็อาวุธครบมือกันแล้วนะ
มัง
อือหือ
ฮ่าฮ่ามีมังด้วย
เกือบตกแต่ไม่ตก อุ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอาโห
โอ้ย โอ้ย
<laughs> เฮ้ยน้องเป็ดลงมาทำอะไรด้านล่างอ่ะโอ้โห
โอ้ <laughs>
เห็นหนอนไม่ได้เลยนะจะกินอย่างเดียว
โอ้ยโอ้ยเห็นนอนเห็นนอน
เออขึ้นมาเลย โอเคไปต่อไม่กลัวตกหรอกเฮ้ยบุกฐานไหมบุกฐานนี่ไหม ฐานอะไรอ่ะ
ได้หมด
ตาย
ลองไหมสักตั้ง
ตาย ได้ตาย โอ้ย
เฮ้ยบุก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  เชี่ย โอ้ย
มันมีแค่ไม้ มีแค่ดัก
โอ้ยมันดอกมันดอก เขาเขาเขา
อืม อืม
อ๋อ
มีแหมมีแหมสองตัวสามตัว
แถม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่โอ้โหเกือบเฮ้ยหนีไปก่อนนายพลต้นกล้ามานายพลโอ้เกือบ ด้านหลังด้านหลังน้องก็ตายแล้วโอ้ยเกือบ
อุ้ย ช่วยช่วยด้วยช่วยก่อนช่วยก่อน
ไปนะน้องน้องเป็ดไปไปไปโอ้ยโอ้ย
ดึบ ดึบ ดึบ
ระวังนะ มันจะเกิดนะค่ะ
ที่ฐานมีนี่อยู่ที่ฐานมีที่ชุบที่ฐานมีที่ชุบ
เออ
เฮ้ยกุญแจ
จะได้เก็บ
ใครเก็บดีอ่าเองเก็บเองเก็บก็ได้น้องกระต่าย
เอ
อุ้ยอุ้ยเพลงขึ้น โอ้ยข้างข้างหน้าฐานมีเราแก๊งอัตภาน
หุย มูคอ
ข้างหน้าฐานมีเราแก๊ง
มา
อุ้ยเงินแดง
จะทำเอง
มีอยู่สามสี่คน
มี ถ้า
ห้าคน มันไปแล้ว ว่ะ
ยิงเร็วยิงเร็วช่วยยิงช่วยกันยิง
เดี๋ยวมี
เอา โอ้ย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  มาแล้วโอ้ยไอ้ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยเราก่อนเราชุบได้
ปนหมาปนหมาปนหมาเอามาที่แข็งแรงที่สุดไป หันโอเคไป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 
เฮลมี
ยกไม้อีกสักตัวไปด้วย ต้องให้คุ้มต้องให้คุ้ม
เฮล เราขยับไม่ได้แล้วเกิดอะไรขึ้น
โอเค ติดไว้นี่เลยตัวอีกตัว
เอ้า เป็ดไม่ตื่น
เอ้า
เอ้า
ไปแล้วน้องเป็ด
หายเลย
นั่นแหละเกิดอะไรขึ้น
เอาน้องเป็ดโหลดอยู่น้องเป็ดโหลดอยู่
โอ้เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยปล่อยปล่อยให้
ไม่ตื่น
มันเกิด
ซอมบี้ฆ่าตายเลยปะ
หญ้า
ก็ต้องทก็คงต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่คงต้องให้ซอมบี้ฆ่าตายอย่างเดียวละ
หมาป่าหรอหมาป่าซอมบี้
น่าจะหมาป่ามั้งดูไม่เป็นอ่ะ
ป่าอัพถ้าพระจันทร์เต็มดวงเป็นหมาป่า
โอเค เต็มดวง หมาป่าเดียวดายต้องออกลง
อ้าวเต็มดวง เฮ้ยเรากลับมาแล้ว
เอามาเร็วมาเร็วโอ้กว่าจะตื่นหลับฝันดีเกิน
อุ้ยหลับเพลินไปหน่อยตื่นมามืดเลย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมาแล้วหมาป่ามาหูโคตรเหี้ยหมาป่าโคตรใจกันเลยโอ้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 ยหมาหมาป่าดำหมาป่าดำ
ระวังระวัง
เรื่อยๆเรื่อย
ไปเลยไปเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยิง
มาเชื้อเพลิง
มาขึ้นมาขึ้นมา
ขั้นใหญ่ เอาเอา
โอ้ยระวังอย่าตกนะตกตายเลยนะตกตายเลยนะ
มา
เรายิงยาวกันนะฮะ
เราสามารถ จะมาป่ามาเอาไม้กางเขนใส่เลย
โอเค
เราเสียไม้กางเขนไปหนึ่งอันแล้ว
เอ้ยหยุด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 หมู่บ้านลับแล
จะแวะเหรอแบบ เราเราต้องทำเวลานะ
อ่า เอเมนี้รอนะ
ได้ได้ได้
อุ้ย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 
โอ้ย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 เกือบตาย
อืม
ช่วยกันตีช่วยกันตี
เราไม่มีพวก ตายแล้ว
ไปละ
เช้าแล้วเช้าแล้วโอเคป้าป้า
ขี่ม้าไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยม้าใครตายอ่ะอย่าให้รู้
โอ้หมานี่กะ
เอ้า ตายหมด
หมาดำหมาดำ
ชีวิต คงคงต้องเดินแล้วล่ะเอ้ยน้องกระน้องเป็ดเนี่ย
ไป
ไหน
นี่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 ของของ
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยได้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ ยอด
วางวาง
ว้า
วางกัน
ว
ไปไปดีกว่า
ไปกัน
ทุกคนเราเจอปราสาทตรงนั้นด้วย
โอเค
เห็นปะ
ต้องได้ก่อน
ตรงด้านซ้าย
เห็นเห็นขวาไม่ใช่เหรอ
เออขวา ชีวิต
<laughs> มีคนหลงมีคนหลง
โล่งโจ้ง มีอะไรก็ไม่รู้คัมภีร์ไบเบิลสีเขียว
คิดคิดมาเลย
นี่ไงถ้ำอยู่ข้างหลังนี่ไงที่เราเบิก
โอเค ในเมืองนี้ไม่มีของอะไรสำคัญใช่ไหม
ใช่
โอเค
เราต้องมีระเบิด
กระสุนจะพอไหมเนี่ย
กับที่จุด ใครมีที่จุดระเบิดบ้างคบเพลิงอ่ะคบเพลิง
อยู่ในบ้านอ่ะ
อ้าว ไปโอ้
จุดเลยเนี่ย
นี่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 
อ่าไม่ได้ปะนัง เดี๋ยวมา
โอเค ไม่ได้
อ้าวยิงไม่ได้
โบะระเบิด ตุ่ม
โอ้ยโอ้ยวิ่ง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 
โอ้เช เย้ อย่าวางนะข้างในมีซอมบี้เยอะ
ถืออาวุธถืออาวุธ ถือถืออาวุธถืออาวุธ มีแน่นอน
ข้างในมีซอมบี้ระเบิดด้วยระวัง
มีแน่นอนมีแน่นอนขวาร้ายซ้ายดีเป็นนี่หว่า
ไว้ทางนี้ก่อนดิ
นะครับ ต้องการสอต่อครับ
ตัวนี้นี่มีของ Money Talks
ตรงนี้มีของ
อุ้ย
ได้ของเล่นว่ะ เอ้า
จุดจุด
เอ้า
ชีวิต
เฮ้ยว้าว ว้าวว้าวเฮ้ย
จุดจุดก็ปิงขึ้นโอ้ no โอ้ no
แป๊บนึงนะ
อุ้ยปิง
กำลังไปช่วย
หิวละหิวละ
อ้าว โอเค
โอเค
ปิงขึ้น
โหสะดุ้งเว้ยอุ้ยสะดุ้งหมด ตาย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  ตาย
เซิร์ฟปิงเยอะจริง
พยายามกระดื้อไปหน้าบ้านแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมารับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวกระดื้อไปหน้าบ้านให้ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปชื่ออ๋อ
เฮ้ย อะไรอ่ะยิงไม่ตายอะไรอ่ะ
โอ้โหจู่ๆก็ดับ
เฮ้ยฟ้าผีหลอกผีหลอกผีหลอกไอ้ฟ้าผีหลอกผีหลอก
อืม
สวยคอยแน่สวยคอยแน่
เรือ เรือมันหมดแล้วมันยังไม่ตายไม่โป๊ไม่โป๊
เรื่องมันนี้
ฟ้าฟ้าฟ้า เอาทำทำยาเนี่ยเรือมันหมดแล้วยิงไม่ตายยิงไม่ตาย
สวยคอยแน่
ช่วยมาได้ โอ้ยโอ้ยโค skeleton ว้าวเดินทำไม ว้าวยี่มาแล้วมาแล้วอย่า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 
มีระเบิดอีกเปล่า
อ่ะ
เหมือนเรา
ทำไมคุณหมอเปลี่ยนไป
เคเจไงน้องน้องโดนพี่แน่
โอ้ย
น้องโดนพี่อัดมุมว้า
โอ้ย โอ้ย
พาเอาเมื่อชนะให้
มา skeleton มามาดูกันดีกว่ามามาเอ้ยอยู่นิ่งๆเออ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหเสียเลือดไปครึ่งหนึ่งลืมไปเลยที่หิวคนเลือดเราก็จะลด
เฮียคำเฮีย
หน้ากากสี
กระโดดกระโดดกระโดด
แล้วมาแล้ว
เคเจโอ้ยแวมไพร์โอ้โหฟ้าเอาเอา
อ๋อ เอาเอา
มัน ฆ่ามันแล้วเอาหน้ากากศิลาใส่หน้ามัน เอื้อ ฆ่ามันแล้วเอาหน้ากากศิลาใส่หน้ามันให้ได้ มาปาตัวนั้นตายแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วเร็ว
ขอรีเลือดแป๊บ
โอเคเอาหน้ากากศิลาไปใส่มันเลย
น้องตายแล้วน้องก็ตายน้องก็ตายน้องก็จะตายกันหมดน้องก็ตาย
เร็ว ฟ้าหน้ากากศิลาฟ้าเออฟ้านั่นแหละไปเอาไปใส่
สวมเร็ว เออ ต้องอย่างนี้
โมโหรากา
ไม่มียาแล้ว
โหรากาเออโอ้ยเตะเรากระเด็นเลย
ดีมากดีมาก
ใครได้เก็บแผ่นสีเขียวๆมาปะ
สักคน
มันอยู่ข้าง ข้างในมั้ง ในถ้ำอ่ะ
ได้มาช่วยกันหาเลย
เดี๋ยวเราก่อน
เอาเด็กมาอยู่ อุ้ยตกใจ
ก็มันตาม
หันมา
เนี่ย
หันมาจะ skeleton ตกใจหมดโห
แต่เปื้อนคิงอ่ะ
นึกว่าไม่ได้ตามมานะ โอ้โห เห็นอะไรตรงนั้นปะ ท่านผู้ชม ใคร นั่งควบม้าอยู่ตรงนั้นปะ สกิริ
พี่ครับช่วยด้วยครับ พี่ครับยิงมาเลยครับพี่ยิงมาเลยพี่ยิงมาเลย ยิง ยิง
เกลิตันแม่งบางอ่ะโอ้ย โอ้โห เอา
โอ้พี่ไม่ช่วย
มาให้ขี่ อย่าแย่งอย่าแย่ง skeleton บ้านใครบ้านมันเตอะ มา ควบมาเลยโอ้ยมีคนหนีมีคนหนี ไอ้ ดื้อเหรอมีคนดื้ออืม เอ้าไม่ได้ด้วย ไปรอที่รถไฟเด้อไป อ่าอยู่ในนี้หนึ่งอันรอดตายแล้ว
อ่า อ๋ออ๋อ
น้องเป็ดรอดตายละ skeleton บางอ่ะโอ้โห skeleton อย่า
ยะอ่ะ นะนั่น
โอ้ยนายบังอ่ะเพื่อน skeleton
อืมได้ก็ทำเรื่อง อ่ะ
อย่า เดี๋ยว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 จับเผาเลย ดื้อดื้ออืมจับกดเลย
ไม่อยากดี
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
มหัศจรรย์ใจ
โคตรโคตรเท่อะ
ใช่ โอ้ย
บาโบสไปห้องบุคคลที่ติดอยู่ในลิฟต์
โอเคปะ
โอ้ยฟ้าโป
โอ้ยแม่โอ้ย
ยิงม้าตายเลยไหมยิงม้าตายเลยดีไหม
อ่ะ
เรียบร้อย
เอา
ม้าตายแบบโดนม้าดำทิ้งเลย พอม้าดำ
ดาว
ใครโอ้โหเราขับม้ามาติดตรงนี้นี่เอง
โอ้ no
อ๋อ no
โอ้โหปิงขึ้นเนาะ
ไปแวะปราสาทปะ อ้อมหมู่บ้าน
โอ้ใช่ใช่
จะรอเช้าหรือยังไงดี
เออไม่รอละไปต่อเลยแม่หรือยังไงของเราเยอะละ
รอก่อนก็ได้มั้ง
โอเค
อุ้ยอุ้ยโดนสอยหลัง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย เอ๊ะ
อุ้ยอุ้ยเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วอาการแม่สิเฮ้ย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 
โอ้ย
ใจมือรัว
อยู่อยู่อยู่หลังโครงกระดูกไว้
นี่เป็นงี้เลยมือหลัง
เอา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ไป
โอ้ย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 ไอ้เชี่ยแม่โปแม่โปโอ้ยโอ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะโอ้
มันน่าดิเลยรุดกันหมด
เอา ไป
อวสาน
จบ
โอ้โหเล่นมาตั้งนาน งั้นเดี๋ยวขอกลับตัวไปเล่นใหม่นะครับ แต่รอบนี้จะตัดไปตอนที่ใกล้จะจบเลยแล้วกันนะครับ โอเค โอเคครับ คลิปในวันนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายก็ตายตอนที่โหกลางคันกำลังสนุกสนุก เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันที่ part สองนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็อัดคลิปไปนานพอสมควรแล้ว แล้วทั้งน้องกระต่ายและน้องเป็ดก็ขอตัวไปนอนแล้วไม่ไหวแล้ว งั้นรอติดตาม part สองนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ จะได้ขึ้นแจ้งเตือนมาดูคลิปผมกันไวๆนะครับ ถ้างั้นก็ ขอไปแล้วครับ บาย